สวัสดีครับ คันกีครับ วันนี้เราจะมาดู Almost Unseen in Victory Monument กันครับ โชกีตอนนี้คันกีก็อยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎครับ เราจะมาหาท้าวหิรัญพนาสูรกันครับ ตึกลิ้นจี่ ลิ้นจี่หน้าหอ ถึงแล้วทุกคนนี่ ท้าวหิรัญพนาสูร ทำความเคารพก่อน ตามความเชื่อนะทุกคนว่าท้าวหิรัญพนาสูรเป็นอสูรทรงเรียงของรัชกาลที่ 6 ครับ ติดตามกันมาตั้งแต่สมัยร.6 ไปภาคเหนือ แล้วคนติดตามเป็นไข้ป่ามาเลเซีย ก็ทุกคนไปหาดูใน Google เอาเองแล้วกัน คันกีก็อธิบายไม่ถูก ก็เอาเป็นว่าก็อยู่ด้วยกันมานานครับ แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากครับ โอ้ เจ้าแม่ตะเคียนทอง โอ้ อันนี้เหมือนเขาเล่นรำเลย เขาเล่นไทยแดนซ์สไตล์กับพี่จอน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อครับ โชกีตอนนี้คันกีอยู่บนโรงพยาบาลพระมงกุฎชั้น 15 ครับ ด้านหลังคันกีเป็นแผนกจิตเวชที่คันกีเคยมา internship ที่นี่ 3 เดือนครับ เห็นแล้วคิดถึงมากๆครับ เลยขึ้นมาดู โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับ โชกีด้านหลังคันกีเป็นวัดอภัยทายาราม หรือวัดมะกอกครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันครับ โชกีทุกคนนี่ถึงแล้ววัดมะกอก เห็นไหมด้านหลังเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะทุกคน เป็นวัดโบราณหลายร้อยปีแล้วนะ ถึงแล้วทุกคน อันนี้แหละที่เราจะมา ด้านล่างกันกี่ จะดา เป็น ศาลาลุงเชยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ว้าว ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลาลุงเชยแล้วนะครับทุกคน ด้านล่างของคันกี่เป็นลุงเชยนะครับ เป็นศพคนโบราณไม่เน่าเปื่อย อายุเกือบ จะ200 ปีแล้ว ทำความเคารพลุงเชยก่อน ประวัติของลุงเชยก็คือ ตอนสมัยล้างป่าช้าที่วัดนี้ ก็มีการขุดพบศพลุงเชยไม่เน่าเปื่อย แล้วก็ มีฟันอยู่ครบ แล้วก็มีใบหูด้วย อยู่ๆมีวันหนึ่งลุงเชยไปเข้าฝันคนแถวนี้บอกว่าหนาว คนก็เลยมาถวายตู้กระจกให้ ก็เลยได้อยู่ในตู้กระจกจนถึงทุกวันนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็น บุหรี่ แล้วก็มีเหล้าขาวลุงเชยชอบ เรามาเสี่ยงเซียมซีกันครับ เคนกี่ได้เลข เอ๊ะ นี่ทุกคนอันนี้ 06 หรือ 09 นะ ไม่ออก ดูไม่ออกเลยนี่ 06 หรือ 09 ไม่รู้ ก็ถือว่าลุงเชยให้โชคแล้วนะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อครับ บ๊ายบายลุงเชยก่อน ลุงเชยบ๊ายบาย ด้านล่างคันกี่เป็น ร้านต้อยก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ร้านนี้ดังมากนะแล้วก็อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะไปกินกันครับ ตามมาครับ
A few moments later.
โชกีตอนนี้คันกีก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับ จริงๆด้านในเขาห้ามถ่ายวิดีโอเลยต้องมา ถ่ายตรงนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากครับราคาถูกด้วยชามละ15 บาท รสชาติจัดจ้านมากครับไว้ถ้ามีโอกาสจะมากินอีกครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อครับ โชกีตอนนี้เราก็อยู่กันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ Victory Monument แล้วนะครับทุกคนครับ เห็นไหมทุกคนอันนี้อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเสียดายมากตอนนี้กำลัง under construction อยู่คันกีเคยเข้าไปข้างในห้องหนึ่งด้วยด้านในเป็นที่เก็บอัฐิของทหาร หลายๆคน เห็นว่าประมาณเป็นร้อยคนเลย ส่วนข้อมูลด้านอื่นๆทุกคนไปดูในวิกิพีเดียได้เลยครับ ก็ถ้าเห็นอนุสาวรีย์แบบนี้อาจจะนึกถึงก๋วยเตี๋ยวเรือหรือท่ารถตู้แต่อนุสาวรีย์ชัยก็ยังมีอีกหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อหลายปีก่อนเคยมีคลิปถ่ายติดผีที่อนุสาวรีย์ชัยด้วยเดี๋ยวให้ดู
มันจะถึงห้างเดียว ถึงหน้าโมงค
คลิปนี้อาจเป็นคลิปถ่ายติดผีจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็มีการแชร์หลายครั้งมากในโลกอินเทอร์เน็ตครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันต่อครับ โชกีตอนนี้คันกีก็อยู่ที่สวนสันติภาพอนุสาวรีย์ชัยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ในนี้ร่มรื่นมากๆเลยทุกคน และค่อนข้างสงบครับ ทั้งๆที่อยู่กลางเมืองนะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันต่อครับ โชกีตอนนี้คันกีก็อยู่ที่วัดตะพานแล้วนะครับทุกคน ประวัติไม่ทราบ <laughs> ก็ผ่านมาเลยก็แวะมาดูครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่ด้านฝั่งตรงข้ามของวัดนะทุกคน จริงๆตรงนี้ เคยเป็นป่าช้ามาก่อนแต่ว่าถูกพัฒนาพื้นที่เป็น คอนโดเก็บกระดูกหมดแล้ว โชกิตอนนี้คันกีก็อยู่ที่ศาลาแม่ตะเคียนทองนะครับ ประวัติก็ไม่ทราบครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยแต่คันกีคิดว่าน่าจะเป็นเสาของบ้านหรือกุฏิอะไรสักอย่างเพราะว่าสูงมากทุกคนดู รู้สึกว่าจะเป็นเสาตกน้ำมันนะทุกคน เห็นไหม ขออนุญาตสัมผัสนะครับ และก็มีตรงนี้ต้น โอ้ศักดิ์สิทธิ์นะ เดี๋ยวเราทำความเคารพก่อนครับ แม่ตะเคียนใช้เฟินยีด้วย และทุกคนรู้ไหมว่าตรงนี้เคยมีตำนานเรื่องเล่า คนที่เมาชวนผีกินเหล้าด้วย เรื่องมีอยู่ว่าสมัยก่อนตรงนี้เคยเป็นป่าช้าที่เป็นฝังศพ แล้วจะมีพวกขี้เมา เดินผ่านประจำ มีและพวกขี้เมานิสัยไม่ดีชอบเอาปลายหลุมฝังศพที่เป็นไม้กะว่าจะเอามาตีหมา ที่ชอบมาเห่าแต่ว่าถ้าไม่มีหมาเห่าปั๊บก็โยนไม้ทิ้งตามข้างทาง อย่างนี้ ตื่นเช้ามาปรากฏว่ามีปลายหลุมศพเต็มถนนเลย ชาวบ้านก็เลยต้องมาตามเก็บเอาไปปักคืนที่ป่าช้าแต่ว่าไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครก็ปักมั่วซั่วไปหมดเลยจนมีอยู่คืนหนึ่ง พวกขี้เมาก็ออกมาก็เดินผ่านตรงนี้เป็นประจำเหมือนเดิมแล้วก็ส่งเสียงดัง แล้วก็มีคุณลุงนักเลงคนหนึ่ง ทนไม่ได้ก็เลยคว้าไม้คมแฝกออกมาแล้วก็เดินออกมาด่าพวกนักเลง ตอนแรกก็เห็นมีกัน3คน อยู่ไปอยู่มาปรากฏว่ามีด้านหลังอีกเป็นสิบสิบคนเลยเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็ก อารมณ์มันเดินตามหลังมาแต่ว่าไม่ได้เดินลอยตามหลังคนขี้เมามาปรากฏว่าคนขี้เมาก็โกยเธอเกหมดเลย แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งเป็นตำนานคน ชวนผีกินเหล้า มีกลุ่มคนขี้เมา 3-4 คน เดินผ่านตรงนี้ ตอนนั้นที่สมัยนั้นเป็นป่าช้าแล้วมีอยู่คนหนึ่งพูดว่า พี่จะมีเพื่อนไหม อีกคนหนึ่งก็เลยพูดออกมาว่าถ้าพี่ไม่มีเพื่อนเราก็ไปนั่งกินเหล้าเป็นเพื่อนพี่กันเลยสิแล้วทั้ง กลุ่มก็เข้ามานั่งกินเหล้ากันในป่าช้า แล้วก็ทำทีแบบว่าเป็นชวน พี่มากินเหล้าด้วยกัน ตอนแรกๆก็นั่งกันอยู่4คน ไปไปมาๆมีคนโผล่มาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยมานั่งล้อมวงกินเหล้าด้วยกัน พอตื่นเช้ามาปรากฏว่า มีป้ายหลุมศพ กระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเล่ากันมาปากต่อปากนะทุกคน อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่รู้คันกี่ไม่รู้เพราะว่าคันกี่ก็เกิดไม่ทัน โชคดีทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่สามเหลี่ยมดินแดงนะครับทุกคน พามาทำไมเหรอ พามานึกถึงความหลังครั้งยังเคยเป็นเด็กม็อบอยู่ <laughs> สมัยก่อนตรงนี้นะทุกคน เป็นที่ชุมนุมของพวกทะลุแก๊ส เขาจะมาชุมนุมกันที่นี้ ทุกวันเลย6 โมงเย็น แต่ว่าตอนนี้กระแสม็อบก็ซาไปแล้ว และ ทุกคนตรงนี้อยากให้ดู ตรงนี้ เป็นที่ที่ ไฮโซลูกนัดถูกกระสุนยางจากคอฝอยิงจนตาบอด หนึ่งข้างตลอดชีวิตเลย ตรงนี้เพราะว่าคันจีจำได้คันจีอยู่ในเหตุการณ์ และคันจีก็โดน แก๊สน้ำตาด้วยคันจีร้องไห้เลยเป็นคลายเบบี้เลย <laughs> ก็รู้สึกดีครับที่ตอนนี้ก็บ้านเมืองก็ สงบสุขอีกครั้ง โอเคครับเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับทริป Almost Unseen in Victory Monument ของคันกีในวันนี้ครับ หากมีข้อมูลอันไหนตกหล่นหรือผิดพลาดไปคันกีต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้มาเที่ยวกันใหม่กับคันกีในโอกาสต่อไปนะครับ แต่จะเป็นที่ไหนก็ ไปติดตามกันอีกทีกับวันนี้บ๊ายบายครับ